ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก หนังสืออุทธรณ์ฉบับเต็มคำพิพากษาของสองศาลที่ดินเขากระโดงเป็นสิทธิ์ของการรถไฟเป็น EP 3 ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับหนังสืออุทธรณ์นะครับของการรถไฟนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับศาลพิพากษาแล้วอะไรแล้วและให้กรมที่ดินเนี่ยตั้งคณะกรรมการตามมาตรา 61 ขึ้นมา หลังจากตั้งคณะกรรมการตามมาตรา 61 ขึ้นมานะครับ คณะกรรมการทั้งหมดมีลงความเห็นว่าไม่เพิกถอนที่ดินของเขากระโดงนะครับ สุดท้ายแล้วการรถไฟก็ต้องทำหนังสืออุทธรณ์ออกไปนะครับ เปิดนะครับข้อเท็จจริงนะครับสำคัญในหนังสืออุทธรณ์ฉบับเต็มของการรถไฟแห่งประเทศไทยถึงกรมที่ดิน ยกคำพิพากษานะครับอีก2ศาลคือศาลอุทธรณ์ภาค 3 และศาลปกครองกลาง ชี้ชัดที่ดินบริเวณเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทย บนที่ดินหลวงตามพรบปีพ.ศ. 2464 2464 ก็เท่ากับว่า100 กว่าปีแล้วหรือเปล่า นะครับ นะครับหนังสืออุทธรณ์ฉบับเต็มนะครับที่3เนี่ยนะครับที่วีริศอัมระปานผู้ว่าการธนาคารผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ยื่นหนังสืออุทธรณ์ถึงกรมที่ดิน กรณีมีคำสั่งไม่เพิกถอนเอกสารสิทธิ์แสดงในที่ดินที่ทับซ้อนกับที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทย บริเวณแยกเขากระโดงตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์หรือคดีที่ดินเขากระโดง ซึ่งนะครับหนังสืออุทธรณ์นะครับมีจำนวนทั้งหมด 20 หน้า โดยท่อนหนึ่งของคำอุทธรณ์ได้นำคำพิพากษาของศาลอีก2ศาลก็คือศาลอุทธรณ์ ภาค 3 และศาลปกครองกลาง ยืนยันกรรมสิทธิ์ที่ดินเขากระโดงว่าเป็นของการรถไฟโดยมีเนื้อหาดังนี้ คำพิพากษานะครับศาลอุทธรณ์ภาค 3 ข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานตามที่ปรากฏจากคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ภาค 3 คดีหมายเลขดำที่ 111/2563 คดีหมายเลขแดงที่ 112/2563 ระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยโจทก์กับนายวีรัตน์วงศ์พิพัฒน์ชัยที่ 1 กับพวกรวม 4 คนเป็นจำเลย ซึ่งคำพิพากษาระบุไว้ตอนหนึ่งว่า เห็นว่าตามพระราชกฤษฎีกาเอกสารหมายจจาน 9 ได้ยกเลิกพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตสร้างทางรถไฟหลวงต่อจาก นครราชสีมาถึงอุบลราชธานีฉบับลงวันที่ 8 พฤศจิกายน 2462 และฉบับวันที่ 7 พฤศจิกายน 2462 หมายถึงการยกเลิกการสงวนห่วงห้ามที่ดินซึ่งเป็นของเอกชนในส่วนนอกแนวเขตที่กำหนดไว้ในพระราชกฤษฎีกาจัดซื้อเท่านั้นไม่ใช่การยกเลิกการห่วงห้ามทั้งหมดและเมื่อกรมรถไฟที่ดินเข้าไปใช้ประโยชน์ที่ดิน โดยการก่อสร้างทางรถไฟเข้าไปลำเลียงหินที่บริเวณเขากระโดงและบ้านตะโก ทั้งยังใช้วัสดุสำหรับการก่อสร้างทางรถไฟสายนครราชสีมาถึงอุบลราชธานีด้วย ย่อมถือว่าที่ดินนะครับและที่ดินพิพาทตามแผนที่กรมรถไฟแผ่นดินเอกสารหมายเลขจจาน7นะครับเป็นส่วนหนึ่งของพระราชกฤษฎีกากำหนดแนวเขตทางรถไฟหลวงต่อจาก นครราชสีมาจนถึงอุบลราชธานีฉบับลงที่8พฤศจิกายน2462เอกสารหมายเลขจจาน4อันเป็นที่ดินที่จัดหามาเพื่อใช้ในการสร้างทางรถไฟโดยชอบด้วยกฎหมายซึ่งอยู่ในความหมายของคำว่าที่ดินรถไฟตามพระราชบัญญัติจัด วางการรถไฟ และทางหลวงพุทธศักราช2464มาตรา3วงเล็บ2ย่อมตกเป็นกรรมสิทธิ์ของกรมรถไฟแผ่นดินตามมาตราที่25และได้รับการคุ้มครองตามมาตรา6วงเล็บ1และวงเล็บ2แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าว คำพิพากษาของศาลปกครองกลางและอีกหนึ่งท่อนนับหนึ่งในหนังสืออุทธรณ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยระบุถึงข้อเท็จจริงตามที่ปรากฏตามคำพิพากษาของศาลปกครองกลางคดีหมายเลขดำที่249นับ 49/2564 คดีหมายเลขแดงที่ 582/2566 ลงวันที่30 มีนาคม 256 ระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยผู้ฟ้องคดีกรมที่ดินผู้ถูกฟ้องคดีที่1อธิบดีกรมที่ดินผู้ถูกฟ้องคดีที่2ตามคำพิพากษาของศาลปกครองดังกล่าวได้วินิจฉัยเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์ในที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยในบริเวณเขากระโดงไว้ตอนหนึ่งว่าเมื่อคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 842-876/2560 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2087/2561 และคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 3 คดีหมายเลขดำที่ 11/2563 คดีหมายเลขแดงที่ 111 1112/2563 ได้วินิจฉัยไว้อย่างชัดเจนว่า ที่ดินตามแนบนะครับ ที่ดินตามแผนที่แสดงเขตที่ดินของกรมรถไฟแผ่นดินสายโคราชและอุบลสายโคราชถึงอุบลตอนแยกนะครับไปยังที่ย่อยศิราตำบลเขากระโดง จังหวัดบุรีรัมย์กิโลเมตรที่ 375+650 เป็นส่วนหนึ่งของพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตสร้างทางรถไฟต่อจากนครราชสีมาถึงอุบลราชธานีลงวันที่ 8 พฤศจิกายน พ.ศ.
62 เมื่อกรมรถไฟแผ่นดินใช้ประโยชน์ในที่ดินในการก่อสร้างทางรถไฟเข้าไปลำเลียงหินที่บริเวณเขากระโดงจึงถือได้ว่าที่ดินดังกล่าวเป็นของผู้ฟ้องคดี ข้อเท็จจริงนะครับจึงฟังได้ว่าที่ดินบริเวณแยกเขากระโดงตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์เป็นที่ดินกรรมสิทธิ์ของผู้ฟ้องคดีที่ได้มาตามพระราชบัญญัติจัดวางการรถไฟและทางหลวงพุทธศักราช 2464 และถือเป็นที่ดินของรัฐประเภทหนึ่งผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 จึงมีหน้าที่ที่ ในการคุ้มครองและป้องกันที่ดินบริเวณดังกล่าวตามที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยพ.ศ. 2557 อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลนะครับที่บอกและยืนยันว่าศาลทั้ง3ศาลก็ได้พิพากษาไว้ที่ดินตรงนั้นเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยแต่คำถามว่าเอ๊ะด้วยจุดประสงค์อะไรทำไม นับถึงนับยึกยักทำไมถึงไม่ยอมเพิกถอนหรือเป็นเพราะอะไรหรือว่าตรงนั้นเป็นของใครก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็คงจะต้องรอดูนะครับ รอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วการรถไฟแห่งประเทศไทยจะสามารถทวงคืนนะครับที่ดินตรงเขากระโดงตรงนี้กลับมาได้หรือเปล่าหรือสุดท้าย ไม่ได้ นะครับไม่ได้หรือเปล่าอันนี้ก็คงจะต้องลองนะครับติดตามกันก็อย่างที่บอกนะครับว่า ในการออกโฉนดที่ดินต่างๆเนี่ยมันก็มีข้อกังขาหลายๆอย่างนะครับ การออกโฉนดที่ดินที่ทรงพระราชทานให้แก่การรถไฟที่ดินเขากระโดงเนี่ย 5,000 กับ 83 ไร่เป็นการทำผิดกฎหมายมาตั้งแต่ต้นและผู้ที่ทำผิดกฎหมายก็คือกรมที่ดินนี่เองการตรวจสอบไต่สวนเรื่องนี้ควรตรวจสอบไต่สวนให้ครอบคลุมไปถึงการออกโฉนดที่ดินด้วยว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบและยังสามารถเอาผิดใครได้บ้างและเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมากฝ่าสามารถหรือบังอาจกระทำความผิดขนาดนี้ได้อย่างไรเพราะว่าที่ดินเขากระโดงนั้นชัดเจนว่าเป็นที่ดินที่มีพระบรมราชโองการของรัชกาลที่ 5 พระราชทานให้แก่การรถไฟเนื้อที่ 5,000 กับ 83 ไร่และต่อมาในรัชกาลที่ 6 ได้มีพระราชกฤษฎีกาให้เป็นที่ดินของการรถไฟซ้ำเข้าไปอีกจะอ้างว่าไม่ทราบว่ามีพระราชกฤษฎีกาและพระบรมราชโองการย่อมไม่ได้เป็นไปตามกฎหมาย เท่ากับอ้างว่าไม่รู้กฎหมายย่อมอ้างไม่ได้เมื่ออ้างไม่ได้ก็ต้องถือว่ากรมที่ดินรู้กฎหมายรู้เรื่องแล้วยังมาอาจเอาที่ดินพระราชทานแบ่งออกกรรมสิทธิ์ให้กับนักการเมืองได้อย่างไร มาแบบนี้เมื่อศาลสูงสุดถึง2ศาลพิพากษาว่าเป็นที่ดินของการรถไฟและเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ก็ยังบังอาจดื้อแพ่งฝ่าฝืนคำพิพากษาไม่ยำเกรงอำนาจตุลาการไม่ยอมเพิกถอนเอกสารสิทธิ์และยังตีโวหารทำให้ประชาชนเจ็บใจไปทุกวัน สำหรับนักการเมืองและข้าราชการที่ยังยึดดื้อแพ่งไม่ยอมปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลสูงสุดนั้น ก็มีเหตุผลอย่างเดียวที่บังอาจกระทำเช่นนั้น และอึกเหิมรำพองหลงในอำนาจว่ามีอำนาจเหนือฟ้าสามารถกระทำย่ำยีพระบรมราชโองการ พระราชกฤษฎีกา แม้คำพิพากษาของศาลสูงสุดได้ พวกที่บังอาจกระทำการเช่นนี้ ไม่เคยมีปรากฏมาก่อน การที่นักการเมืองและข้าราชการที่มีอำนาจบังอาจกระทำเช่นนี้ แสดงว่ามีโมหะบ้าอำนาจหรืออำนาจหลงอำนาจ เข้าครอบงำจิตใจจนไม่เป็นผู้เป็นคนไปเสียแล้ว จึงเป็นอันตรายนะครับร้ายแรงต่อประเทศชาติและประชาชนดังนั้นผู้ที่มีหน้าที่ในการปราบปรามทั้งหลายจะต้องเร่งมือเพื่อให้บ้านเมืองบอบเพื่อไม่ให้บ้านเมืองบอบช้ำเสียหายไปมากกว่านี้ ไม่ได้ยินหรือเสียงเรียกร้องของประชาชนดังกึกก้องกระหึ่ม ขอให้ทหารเข้ามายึดอำนาจฝาดล้างนักการเมืองชั่วๆข้าราชการเลวทราม เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้ว อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลนะครับเรื่องของเขากระโดง มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ